ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
มาแล้วชาวลัคนาราศีสิงห์ ที่น่ารักของซินแสหมิงทุกท่านนะครับจันทร์ถึง อาทิตย์นะจันทร์ที่4ถึงอาทิตย์ที่10ตุลาคม ภาพรวมๆของชาวลัคนาราศีสิงห์ในสัปดาห์หน้านะ มันก็มีช่วงจังหวะที่ไม่ดีอยู่2วันนั่นก็คือวันศุกร์และวันอาทิตย์นอกจากนั้นแล้วผมดูแล้วถือว่าดวงชาวสิงห์ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ โดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะเรื่องงานเด่นที่สุดเลยนะใครจะเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่มีความคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆดวงจะเกื้อหนุนให้คุณ เข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็ได้รับความสำเร็จหรือว่ามีคนคอยเป็นพี่เลี้ยงคอยแนะนำอะไรต่างๆที่ดีให้นะครับ แล้วก็ชาวลัคนาราศีสิงห์อีกเช่นกันนะครับอะไรก็ตามที่มันอยู่ในใจคุณนะในเรื่องของงานหรือโปรเจกต์ต่างๆสัปดาห์หน้านี้อย่าเก็บไว้เฉยๆพยายามเอาออกมาดูลู่ทางที่ว่าเราจะทำตรงไหนได้ดีโดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโลกโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ อาจจะเป็นช่อง YouTube หรือการขยายตลาดทางโซเชียลออนไลน์อะไรก็ได้นะถือว่าดีมาก ทีนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์เองนะครับคุณมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนดาวอาทิตย์โคจรไปอยู่ในเรือนการเงินไปอยู่กับดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน เป็นเกษตราธิบดีแล้วก็เป็นมหาอุดการเงินก็ยังคล่องตัวดีนะครับมีเงินทองมีเงินอะไรใช้ตลอดแหละขอให้สบายใจได้ แต่ ดาวถึง3ดวงนะโคจรไปอยู่ในเขาเรียกว่าลัคนาราศีคือเหมือนกับคุณเปิดประตูบ้านไปแล้วคุณไปเจอดาว3ดวงนี้พอดี มันเต็มไปด้วยการเจรจาต่างๆนะที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ทีนี้ไอ้ดาวพุธเนี่ยมันดีแต่มันมีอาทิตย์กับอังคารไปอยู่ร่วมกันด้วยผมใช้คำง่ายๆแล้วกัน พูดดีก็เป็นศรีแก่ดวง โบราณเขาบอกพูดดีเป็นศรีแก่ปากแต่ผมจะบอกคุณว่าคุณพูดดีเป็นศรีแก่ดวง นะครับพูดจาถ้าเกิดพูดจาแบบซีซัวก็ไม่ดีอ่ะเพราะว่าดาวมันส่งผลสองด้านเลยฉะนั้นให้นึกถึงคำที่ซินแสหมิงบอกไว้ว่า พยายามพูดจาอะไรก็แล้วแต่นะครับให้ดีเจรจาที่ใช้ภาษาที่ดีบางทีเราอาจจะไปเจอคนที่เขาสนับสนุนเราเขาพร้อมที่จะสนับสนุนเราแล้วก็เห็นเราเป็นคนที่มารยาทดีพูดจาดีเขาก็อยากจะหนุนเราเรื่องของเรื่องก็มีแค่นี้ นะถ้าเราไปพูดไม่ดีพูดจาซีซัวใครมันจะอยากจะมาหนุนเราถูกไหมนะครับก็ง่ายๆแค่นี้เองจันทร์อังคารพุธงานดีนะครับติดต่ออะไรมีความสำเร็จแล้วก็ดูเหมือนกับว่าเรื่องความรักก็จะทำให้เราเองช่ำชื่นด้วยใครที่ไม่ค่อยได้เจอคู่คู่อาจจะติดต่อกลับมาหรืออาจจะมีอะไรต่างๆดีๆมาให้เราก็ได้นะครับส่วนชาวสิงห์ที่ยังโสดอยู่เป็นไปได้ว่าใครที่เราเคยรู้จักก่อนหน้านี้อาจจะติดต่อกลับมาอาจจะเคยคุยกันมาบ้างแล้วแล้วห่างหายไปแล้วอาจจะติดต่อกลับมาพูดคุยกันทำให้คุ้นเคยกันมากยิ่งขึ้นก็เป็นไปได้ นี่แหละครับคือชาวลัคนาราศีสิงห์ ฉะนั้นสิ่งที่ผมพยากรณ์จากดวงดาวของคุณตรงนี้อ้างอิงจากดาวที่กำลังโคจรอยู่ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวพุธที่อยู่ในภพนำหน้าลัคนา ดาวศุกร์ที่อยู่ในภพที่4เล็งไปยังดาวราหู ล้วนแล้วแต่ส่งผลที่ดีกับชาวลัคนาราศีสิงห์ทั้งสิ้นนะครับมีอยู่อย่างเดียวที่สิงห์ต้องระวังสุขภาพผู้ใหญ่นะระวังสุขภาพผู้ใหญ่นิดนึงนะโชคดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี